ฮัลโหลสวัสดีชาว Socialcam วันนี้มาบอกบุญนิดนึงนะคะ ก็คือว่า แก้วเขาเรียกอะไรอ่ะ พ่อโทรก็คือว่า ผ้าป่าทำผ้าป่ากฐินอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือว่าถ้าลูกค้า หรือว่าใครสนใจที่จะร่วมทำบุญ ทำทอดกฐินนะคะ ในเดือนเมษา แต่ว่าซองผ้าป่าเนี่ยก็คือ แก้วเนี่ยคือแบบขอไป 99 ซองคือเป็นของแก้วเองก็คือแก้วคนเดียวเนี่ยคือ 20,000 บาทที่แก้วจะทำบุญไปนะคะ ก็คือ 99 ซองใน 99 ซองนี้เป็นเงินของแก้วคือ 20,000 บาทที่แก้วจะเฉลี่ยใส่ อันนี้คือคร่าวๆของวันนี้นะคะ แต่ว่า จะได้เท่าไหร่นั้นคือพอถึงวันจริงๆอ่ะแก้วจะดูว่า แก้วอาจจะให้เยอะกว่านั้นก็คือแบบจะทำบุญเยอะกว่านั้น แต่อันนี้คือคิดไว้ แต่ว่าถ้าใครสนใจที่จะร่วมทำบุญนะคะ 50 บาท 20 บาท 30 บาท แบบ100ก็ได้นะคะ ที่ใครสั่งซื้อสินค้าแล้วว่าแบบ อยากทำบุญด้วย100ก็โอนเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ก็แจ้งแก้วด้วยว่าร่วมทำบุญนะ อะไรแบบเนี้ยแล้วยอดได้เท่าไหร่อะไรยังไงแก้วจะมาแจ้งอีกที ก็อันนี้คือตอนนี้เปิดรับบริจาคอยู่นะคะ ก็คือว่าใครสนใจทำบุญก็ร่วมทำบุญกับแก้วได้เนาะ อันนี้คือทำบุญจริงๆ100ก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็ใครอยากสนใจทำบุญก็ได้ คือของแก้วคือแบบแก้วก็เป็นกรรมการของสายแก้วก็คือของแก้วนี่จะได้ยอดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ยอดกฐิน แต่ก็คือแก้วอยากให้ได้ยอดเยอะๆก็คือช่วยกันทำบุญเยอะๆจะได้สวยๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ก็ ใครสนใจทำบุญก็แจ้งได้เลยตอนสั่งซื้อสินค้านะจ๊ะ คลิปนี้มาแจ้งแค่นี้ละค่ะ โอเค บ๊ายบายนะ ทำบุญกันเยอะๆนะคะ อ้อลืม ปีนี้วันเกิดแก้วด้วย พรุ่งนี้วันเกิดแก้วแล้วค่ะ แก่อีกแล้วกู ก็เลยปีนี้ทำบุญเยอะมาก เดี๋ยวจะไปสะเดาะเคราะห์แล้วนะคะ ก็ ภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้ก็คือจะไปสะเดาะเคราะห์เนาะ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปีนี้ปีชงด้วย และชงหรือไม่ชงก็แก้วชอบทำบุญอยู่แล้ว คือที่จริงอะ ถ้าตาม จิตศรัทธาที่ตั้งไว้ก็คืออยากเป็นเจ้าภาพกฐิน คืออยากเป็นเจ้าภาพกฐิน คือจัดกฐินเอง คือ ที่ตั้งใจไว้ก็คือภายในปีนี้ถ้าทำปีนี้ไม่ทันก็คือจะทำเป็นปีหน้าก็คือขอคนเดียวส่วนตัวนี่ 200,000 บาท แล้ว ฝ่ายอื่นอยากร่วมก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แต่ปีนี้คงจะไม่ทันน่ะ เนาะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันค่ะ บ๊ายบาย